มันจะมีปัญหาของของของคนที่เป็นเริมหลังจากการสักเนี่ย เช่น มันจะไม่ติด สมมติว่าตรงไหนที่มันผุพองเป็นตุ่มขึ้นมาแล้วมันแตกอะไรเงี้ย ตรงนั้นมันจะไม่มีสี เพราะว่ามันจะลึก มันจะลึกเข้าไปในเนื้อทำให้สีที่มันฝังไปข้างล่างเนี่ย มันไม่ติด มันเยิ้มไงเออมันเป็นแบบน้ำเหลืองอะไรเงี้ย
อืม เวลาลอกมันก็จะ ออกไป
เออมันก็จะออกไป มันจะแหว่งตรงนั้นจะแหว่งทีนี้ เราทำยังไง ถ้าหากว่าลูกค้าบอกว่าฉันเคยเป็นเริมแล้วก็เคยสักปากที่อื่นมามันก็เป็นอ่าอย่างเงี้ยมีโอกาสที่ว่าเป็นน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็เตรียมตัวก่อน ไปกินยามาก่อนเลย กินยา
กินยาแก้เริมนี่เหรอคะ
ใช่ กินยาแก้เริมกินมาก่อนเลย อย่างน้อยวันหนึ่ง
อืม
เอออย่างน้อยวันหนึ่งแล้วค่อยมาสักปาก
อือหือ
แล้วหลังจากที่สักเสร็จก็ให้กินไปจนกระทั่ง ปากเนี่ย